ขอถวายความเคารพ ครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปแล้วก็สามเณร เจริญพรคณะญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรม อุบาสกอุบาสิกาทุกคนทุกท่าน วันนี้เป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนห้า เป็นวันพระ ตามปกติ คณะญาติโยมก็ตั้งใจมาทำบุญกุศล เนื่องในวันธรรมสวนะเป็นประจำไม่ขาด โดยเฉพาะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้รักษาศีลแปด ก็ยังมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน คือรักษาธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติของการรักษาศีล เป็นประจำโดยการตั้งใจมา รักษาศีลเป็นประจำทุกวันพระ ส่วนคณะญาติโยมที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ยังคงมาทำบุญกันตามปกติ วันนี้ เป็นวันพระเราก็ปรารภการทำบุญ ด้วยการให้ทานการรักษาศีล แล้วก็การเจริญภาวนา การทำทานนี้คณะญาติโยมก็ทำทานกัน ในทุกๆครั้งที่มีโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันพระแบบนี้ การทำทานอย่างที่อาตมาเคยบอกไปว่า เราทำด้วยความตั้งใจตั้งแต่แรก ก็คือตั้งแต่เรารู้สึกตัวตื่นนอนขึ้นมา ก็เตรียมจัดหาภัตตาหารหวานคาวมา ด้วยความประณีตบรรจงคือปรุงขึ้นมาเองบ้าง หรือไม่ก็ไปจัดหาซื้อมาตามท้องตลาด อีกส่วนหนึ่งก็คือในช่วงนี้ อย่างที่คุณโยมทราบกันว่าเป็นช่วงของฤดูร้อน จากที่ดูข่าวอาตมาดูข่าวมาเมื่อไม่กี่วัน ก็เห็น ข่าวเขาบอกว่าหลังจากจบ ช่วงเทศกาลสงกรานต์มา ปรากฏว่าโควิดมันระบาดอีกระลอกหนึ่งคุณโยม ก็คือจากที่คนเขาไปเล่นคือรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่มีการสาดน้ำกันมีการปะแป้งกัน ก็ทำให้โรคนี้ระบาดขึ้นมาอีกแต่ว่าอาการมันอาจจะไม่รุนแรง เหมือนในช่วงระลอกแรกๆแต่ว่า เราก็ต้องมีความระมัดระวัง คือ พยายามรักษาตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ บางคนเป็นแล้วก็เป็นอีกก็มีนะโยม หรือบางคนเป็นครั้งเดียวก็ ยังไม่เป็นอีกเพราะว่าเรามีความระมัดระวังตัวป้องกันตัวเอง อีกส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นช่วงเดือนเมษายน ควันหลงของเทศกาลสงกรานต์ก็ยังคงมีอยู่ในหลายๆพื้นที่ อย่างเช่นวัดเราเนี่ยวันนี้ ก็จะมีกิจกรรมของ ข้าราชการครูบำนาญ เขาจะมาทำกิจกรรมกันที่วัด ตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะมาเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาติดต่อ ขอจัดสถานที่ไว้ก่อน แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามันตรงกับวันพระด้วย เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะใช้ ศาลาอเนกประสงค์ข้างนอกก็ได้ เขาก็เลยย้ายไปทำกิจกรรมข้างนอกคือมีการประชุมกัน พอประชุมกันเสร็จก็จะมีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ตรงบริเวณหลังศาลาการประเรียนที่คุณโยมเห็นเขาจะเอา ที่วางรองเท้าไปจัดเรียงเป็นแถวไว้ตรงนั้น นะจะทำกิจกรรมรดน้ำดำหัวกันอะไรกันแล้วก็มีการทานข้าวจากนั้นก็เป็นอันเสร็จพิธีน่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งวันด้วยกัน ทีนี้ เนื่องจากว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ อาตมาก็มองดูกิจกรรมที่เราจัดร่วมกันทั้ง พระภิกษุสงฆ์สามเณรแล้วก็คณะญาติโยมที่มาร่วมกิจกรรมเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็วันพระต่อเนื่องกันมาหลายๆวันพระ ก็เลยสรุปเป็น คุณธรรมเป็นธรรมะบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งวันนี้จะนำมา เรียกว่าแชร์ให้โยมได้ฟัง นั่นคือข้อแรกเนี่ยเมื่อเรามีโอกาสได้ร่วมเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ ก็ถือโอกาสเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีให้เกิดขึ้นในครอบครัว เช่น สร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูก ถามว่าสร้างความสัมพันธ์ยังไงคุณโยม พอถึงเทศกาลแบบเนี้ย เราก็จะมีการแต่งตัวโดยรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเอาไว้คือแต่งแต่งตัวด้วยชุดไทย ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกมีหลานที่ยังเล็กอยู่ พ่อแม่นี่สามารถที่จะแต่งตัวเองได้แต่ว่าลูกหลานเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการแต่งตัวผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็จะแนะนำลูกหลานให้แต่งตัวแบบเนี้ยมันจึงจะดูเรียบร้อยผู้หญิงแต่งแบบนี้ผู้ชายแต่งแบบนี้เมื่อเข้าไปที่วัดมันจึงจะดูสวยงามอะไรแบบเนี้ย ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าลูกที่โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วพ่อแม่ของเราเนี่ยเป็นคนสูงวัยคุณโยมอายุมาก แปดสิบเก้าสิบ ปี ทีนี้มันจะกลับกัน จากที่พ่อแม่เคยแต่งตัวให้เรา ทีนี้เราก็จะสามารถแต่งตัวให้คุณพ่อคุณแม่ได้เพราะว่าตอนนั้นพ่อแม่อายุมากแล้วไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เราก็แต่งตัวให้ท่านอย่างเงี้ยเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีให้เกิดขึ้นในครอบครัว อย่างที่สองเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ถามว่าทำยังไงบ้าง วัฒนธรรมประเพณีที่เราทำกันอยู่เมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์ก็คือการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าหากว่าทำที่วัดโยมก็จะต้องมีการส่งน้ำพระซะก่อน อย่างปีนี้วัดอิสานก็มีการส่งน้ำพระกันในวันที่สิบสามที่ผ่านมา เริ่มส่งตั้งแต่พระพุทธรูปไป จนกระทั่งไปถึงสามเณรตัวเล็กๆ หลังจากส่งน้ำกันเสร็จ คุณโยมก็จะมองดูพิจารณาดูเลือกเอาผู้ที่สูงวัย ก็คือคนเฒ่าคนแก่ให้มานั่งเก้าอี้ แล้วก็รดน้ำดำหัวกัน เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อกันและกัน อย่างที่สาม เทศกาลสงกรานต์นี้เป็นการสร้างศรัทธา ในเรื่องของ ทานศีลภาวนาให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น คือให้มันถาวรให้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้น สังเกตว่าถ้าเป็นคนที่ยังเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวอยู่เนี่ย เขาก็มักจะสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการละเล่น แต่สำหรับคนที่มีอายุแล้ว คือรู้ว่า อะไรเป็นสิ่งที่ควรอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ควรเนี่ย ก็จะหันหน้าเข้าสู่ร่มเงาของพุทธศาสนา คือมาให้ทาน มารักษาศีล แล้วก็มาภาวนากัน แม้จะไม่ใช่วันพระ แต่ว่าเราก็มารักษาศีล มาเจริญภาวนา มาให้ทานกันตามปกติในวันสงกรานต์ เรียกว่าเป็นการสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในเรื่องของการให้ทาน การรักษาศีล แล้วก็การเจริญภาวนา ต่อมาก็เป็นการรักษา ขนบธรรมเนียมหรือว่าจารีตประเพณีที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางด้านพุทธศาสนา ก็คือพอถึงวันสงกรานต์เนี่ยอย่างที่บอกไปหรือที่คุณโยมเห็นกันผ่านมาแล้ว ก็คือแม้จะไม่ใช่วันพระ แต่เราก็มาประกอบพิธีกรรมสำคัญเนื่องในพุทธศาสนา โดยอาศัยบุคคล ตั้งแต่พระเจ้าพระสงฆ์องค์พระสามเณรตลอดจนถึงอุบาสกอุบาสิกา ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมตรงนี้ร่วมกัน เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีทางด้านพิธีกรรมทางพุทธศาสนาเอาไว้ ต่อมาก็เป็นการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มของพวกเรา วิธีการสร้างความสามัคคีก็คือการ จัดกิจกรรมก่อกองพระทราย ปีนี้วัดอิสานก็ก่อกองทรายทั้งหมด สี่กองด้วยกัน แต่โยมที่เข้ามาที่วัดบ่อยๆอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมันหายไปไหนกองหนึ่ง มันมีอยู่สามกองนะตอนนี้ กองที่อยู่ทางด้านหลังศาลาการประเรียนนี้ขน ขนไปไว้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทียนถวายจะเอาไปใช้งานต่อเอาไปก่อสร้างต่อแต่ว่าสามกองนี้ก็ยังอยู่เดี๋ยวสักพักก็คงจะต้องย้ายคือขนทรายทั้งสามกองนี้ ไปไว้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทียนถวาย ที่บอกว่าเราใช้ความสามัคคีก็คือช่วยกันก่อ วัดอีสานพระสงฆ์สามเณรก็ช่วยกันก่อจนเป็นรูปเป็นร่างเป็นเจดีย์ขึ้นมาอย่างที่คุณโยมได้เห็น ส่วนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาของเราที่มีเวลาบางคนบางท่านในวันนั้นก็คือวันที่สิบสองนะ ก็มีญาติโยมส่วนหนึ่งมาช่วยประดับตกแต่งกองพระทราย คือตกแต่งด้วยดอกไม้ ที่เป็นดอกเล็กดอกใหญ่สีต่างๆก็ช่วยกันอย่างนี้เป็นการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นด้วยการก่อกองพระทราย และต่อมาก็คือเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีในเรื่องของภาษาท้องถิ่น อย่างโคราชเราเนี่ยคุณโยม ถ้าพิจารณาดูให้ดี การใช้ภาษาของคนโคราชเราเนี่ยมันจะมีอยู่สามภาษาด้วยกันคือหนึ่ง ภาษาโคราชแท้ๆที่เราใช้กัน ก็คือใช้ตาม วัฒนธรรมประเพณีสมัยโบราณตั้งแต่คุณย่าโมเป็นต้นมา แล้วก็มีภาษาที่เป็นภาษาไทยกลางๆตลอดจนถึงภาษาที่เป็นภาษาของภาคเราก็คือภาคอีสาน อย่างบ้านอาตมานี่เป็น เป็นชุมชนคนอีสานเพราะว่าวัฒนธรรมประเพณีเนี่ย ได้รับมาจาก ลาวเวียงจันทน์คุณโยมคือลาวเวียงจันทน์โดยแท้เลยสังเกตจากวัดที่เป็นวัดประจำอำเภอก็คือวัดหน้าพระธาตุ สร้างโดย คนคนลาวที่เข้ามายังประเทศไทยช่วยกันสร้างจนเป็นวัดเป็นอารามขึ้นมาอย่างเงี้ย เรียกว่าวัฒนธรรมของภาษาก็ยังคงรักษาเอาไว้ถามว่ารักษาแบบไหนก็รักษาโดยคนเฒ่าคนแก่ เช่นคนที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ก็ให้พรลูกหลานเลยนายเอ้ยยีนางเอ้ยขอให้มีความสุขความเจริญเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีทางด้านภาษาเอาไว้ แล้วก็สุดท้ายก็คือเทศกาลสงกรานต์นี้เป็นการรักษา ขนบธรรมเนียมทางด้าน วัฒนธรรม ดนตรีไทย พอถึงเทศกาลสงกรานต์ก็มีการเปิดเพลงแต่ว่าการเปิดเพลงนี้ก็เป็นเพลงประเภทดนตรีไทย คือมีปี่มีขลุ่ยมีฉิ่งมีฉาบมีระนาดพวกนี้ เป็นการละเล่นที่เรียกว่าไม่ เรียกว่าไม่ล่วงละเมิดกันและกันผู้หญิงก็ไม่ล่วงละเมิดผู้ชาย ผู้ชายก็ไม่ล่วงละเมิดผู้หญิงเรียกว่าให้ความเคารพซึ่งกันและกันตรงนี้จึงถือว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติที่เกิดขึ้นอาตมารวบรวมมาให้ญาติโยมได้ ฟังว่าแต่ละอย่างเนี่ย พอถึงเทศกาลสงกรานต์นี้เราได้ทำอะไรกันบ้าง โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานี้ถือว่ามีความสำคัญ ก็ขอให้ญาติโยมลองเอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไปปฏิบัติกันมันก็จะเกิดประโยชน์สืบไป เอาละการกล่าวสัมโมทนียกถาใน วันพระวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา อาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์วัดอิสาน ก็ขออ้างอิงเอาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ จงมารวมกันเป็นตบะเตชะพลวะปัจจัย น้อมนำอำนวยอวยพรให้คณะญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ จะปรารถนาสิ่งอื่นประการใดก็ขอให้สำเร็จดังมโนมัยความปรารถนา ทุกท่านทุกคนเทอญ